สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎบางคนคงอยากทราบว่าราศีของเราเหมาะกับมีคู่ที่เป็นราศีแบบไหนถึงจะดี แต่ยังไงก็เป็นเพียงภาพรวมของคนที่เกิดราศีกรกฎทั้งหมดนะคะ เราก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละท่าน เรามาฟังกันเลยนะคะ ราศีกรกฎเหมาะกับราศีใดบ้าง ชาวราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำ ชาวราศีกรกฎเป็นคนมีระเบียบละเอียดรอบคอบ มีความอ่อนหวาน ชอบเอาอกเอาใจ ดังนั้นหนุ่มสาวราศีนี้จึงเหมาะกับคนที่ขี้อ้อนดูแลเอาใจใส่เก่ง ราศีที่เหมาะกับราศีกรกฎก็คือ ชาวราศีพฤษภ ราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำ ส่วนราศีพฤษภเป็นธาตุดินชาวราศีกรกฎเกิดมาเพื่อดูแลทนุถนอมชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภมีนิสัยชอบทำอะไรแบบเดิมๆไม่เปลี่ยนความคิด เห็นได้จากการอุทิศตัวให้กับทุกความสัมพันธ์ ส่วนชาวราศีกรกฎก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวราศีพฤษภได้ สิ่งที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีกรกฎกับชาวราศีพฤษภก็คือ ความที่เป็นคู่ที่มั่นคงแล้วก็ไว้ใจได้ คุณสองคนดูแลและก็เอาอกเอาใจกัน ความสัมพันธ์ที่มั่นคงและความรักบ้านจะทำให้คุณทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและเป็นครอบครัวในอุดมคติเลยทีเดียวนะคะ อีกหนึ่งราศีที่เหมาะกับราศีกรกฎก็คือ ราศีกันย์ ราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำส่วนราศีกันเป็นธาตุดิน คุณทั้งคู่เป็นคนเอาจริงเอาจัง และไม่มีการทำอะไรแบบเอาแต่ใจ สิ่งที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีกรกฎกับชาวราศีกันก็คือ การที่ทั้งคู่ต่างอุทิศตัวเพื่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ร่วมกันโดยชาวราศีกันจะเป็นผู้สนับสนุนที่ดีของชาวราศีกรกฎ เป้าหมายและความต้องการที่ตรงกันของคุณทั้งคู่จะทำให้ความสัมพันธ์ไปได้สวยทีเดียวเลยค่ะ และอีกหนึ่งราศีที่เหมาะกับราศีกรกฎก็คือ ราศีกรกฎด้วยกันเองนี่แหละค่ะ เพราะว่าราศีกรกฎเนี่ยเป็นธาตุน้ำมักใช้สัญชาตญาณและอารมณ์เป็นแรงผลักดันความสัมพันธ์ธรรมชาติของธาตุน้ำนี้นะคะ จะช่วยปกป้องชาวราศีกรกฎจากความโหดร้ายของโลกภายนอกได้ สิ่งที่ดีในความสัมพันธ์ของคู่ชาวราศีกรกฎก็คือ การอุทิศตัวให้กับการดูแลความสัมพันธ์ และสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นของคุณทั้งคู่ สิ่งนี้จะช่วยปกป้องความรักของคุณ และทำให้คุณมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขเลยค่ะ ส่วนราศีที่ควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะ ก็คือราศีธนู เพราะเนื่องจากชาวราศีธนูเป็นคนรักอิสระมาก ซึ่งจะแตกต่างจากคุณที่เป็นคนค่อนข้างเจ้าระเบียบ ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการเป็นคู่กับชาวราศีนี้นะคะ มาดูนิสัยของหนุ่มสาวราศีกรกฎกันนะคะ นิสัยของหนุ่มราศีกรกฎที่ผู้หญิงควรทราบก็คือ เขาเป็นคนที่ชอบอยู่เหย้าเฝ้ากับเรือนนะคะ คุณเองก็จะต้องคอยตามกันให้ได้ ถ้าไปไหนมาไหนกับเขาให้เขาได้คอยช่วยเหลือนะคะ ให้คอยเทคแคร์คุณ นิสัยของชาวนิสัยของสาวราศีกรกฎนะคะ ที่ผู้ชายควรทราบก็คือ เธอเป็นคนชอบดูหนังดูละคร แล้วก็เธอเป็นคนขี้อายนะคะ อย่าได้ให้เธอเที่ยวแสดงอะไรต่อหน้าคนอื่น เป็นจำนวนมากเป็นอันขาด จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปคู่ที่เหมาะกับชาวราศีกรกฎ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ ยังไงช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ